พามาเบิ่ง53ครับ5310 2เพลา คันนี้เพิ่นบอกขายกันนะครับ โอ้อยู่หมองเกียกแต่5310 2เพลาครับ ความขาดติดขาดพร้อม เบิ่งข้างหลัง แขนยกมีหูหลาก ยางยังดีๆครับ นี่ครับปั๊มเดิมๆปั๊มเดิม เสื้อเกียร์ เบาะ เดิมๆครับ ตัวนี้เป็นน้ำเขา ตั้งขั้นครับมันเป็น control ใน ตัวนี้ ชั่วโมง ประมาณนี้ครับ หลังคาก็ยังว่าท่านแตกครับหลังคาดีๆอยู่ ไป ตัวนี้เป็นข้านหนา ด้านหน้า ตัวนี้เป็นข้านหนา ตัวไม้ครับ เป็น5310ตัวสุดท้าย เป็นข้านหนาด้านหน้าครับตัวเก่าที่เป็น ข้านหนาของคาราโล ตัวนี้เป็นตัวไม้ครับ53ตัวไม้ เบิ่งข้านดัน ใบมีดยังงามใบมีดงามครับ มานี่เบิ่งหล่อดุมหล่อ ยางกะท่าน ได้ พอเปลี่ยนครับยางกะโอเค ดอกยังหลาย นี่ข้างหน้าด้านหน้าครับเป็นตัวใหม่เป็น53ตัวใหม่ครับ ปั๊มให้ลิก นี่เป็น control ในครับเป็น control ในเป็นรถนำเข้าตัวนี้ นำเข้าทั้งคัน ยางไล่ มาแต่โรงงานเลยครับ ลายเดิม ปั๊ม เมืองใด คันด้านหน้าตรงไหมครับ ยังโอเคครับตามสภาพรถมือสอง ผู้ใดสนใจก็เดี๋ยวลงเบอร์โทรไว้ให้ เพลากลางครับเพลากลาง ตัวขอบเพลากลางก็ยังอยู่ มันเสีย เป็นหาสามตัวไม่ครับเป็นขั้นดานา ยางตัวนี้จะปิกเป็น นี่ครับ 16.9 28 นี่สเปคโรงงาน 16.9 28 เวท ก้อนหนึ่ง เพิ่งหางข้างหลัง ผ่านไทยนี่ยี่ห้อหยังบ่ฮู้ครับ สติกเกอร์มันบ่เห็นแล้ว ชุดยก หูหลาก หูหลากยังไง ใครสนใจเดี๋ยวลงเบอร์โทรไปให้ครับ เป็นหาสามตัวใหม่ ไล่ดอกยาง มาแต่โรงงานครับนี่ ดอกยางตีรถ5310ตัวนี้เป็นข้านดาหนาเป็นตัว ใหม่ครับเป็นตัวรุ่นใหม่กว่า เป็นตัว53ตัวสุดท้ายครับใส่ข้านดาหนา53ตัวสุดท้าย ก่อนจะมาเป็น55ก่อนจะมาเป็น55แรง ปั๊มครับนี่ครับปั๊มเดิม มาทันเปลี่ยน ลูกหมากยังไง ใส่ลืม ลูกหมาก ภาพรวมก็ถือว่า โอเคอยู่ครับ เบื้องภาพรวม รถจอด กำลังไถนา มากำลังไถนามา ใครสนใจครับ เบิ่งติดต่อมาได้ เพิ่นว่าไว้40ต่อรองครับ นี่รอครับยาง ดอกยังหน้านะ นี่รอพ่นสีแดง เบิ่งเผาครับเผาเดิมเผาเดิม เป็นเผาเดิมครับ มันช่วงล้อ หูลาก งามครับงามงาม ชุดหลากยังโอเคอยู่ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ทิ้งเบอร์โทรไว้ผู้ใด สนใจรถมือสองครับเดี๋ยวผมสิลงให้เบิ่งเรื่อยๆฝากกดติดตาม รถ ขอบคุณครับ